ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสร้างกระบวนการแบบ process นะคะ ขออภัยค่ะแบบ processing นะคะ โดยไปที่เครื่องเครื่องมือ ตรงนี้นะคะ batch process นะคะ จากนั้นให้ทำการ add ภาพทั้งสองภาพเข้ามานะคะ แล้วก็ทำการกดโอเค จากนั้นโหลดกราฟนะคะ ให้เลือก My Graph ที่เราทำการเซฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นไปที่ จากนั้นจะเห็นได้ว่าจะมีแท็บ Resample Subset ก็จะมีเครื่องมือเพิ่มมากขึ้นนะคะ จากนั้นให้เราคลิกไปที่ Resample นะคะ ค่ะ เราก็เข้ามาที่ Resample นะคะ ให้เลือกอันแรกเป็น by Reference นะคะ จากนั้นให้เลือกตรงนี้เป็นแบนที่สองค่ะ จากนั้นเลือกที่ Subset ค่ะ ให้เลือกตรงนี้เป็นแบนที่สาม แบนสาม แบนแปด แล้วก็แบนสิบสองค่ะ แล้วก็ทำการใส่ค่าที่เราจดไว้นะคะ เมื่อทำการใส่ค่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้เรากดไปที่ band match ต่อค่ะ ให้ตั้งตรงนี้เป็น เอ็น บี อาร์ ค่ะ จากนั้นกดไปที่ Edit นะคะ ให้ทำการใส่สมการนะคะ แบนแปด ลบแบนสิบสอง หารด้วย Band แปด บวก band สิบสอง ค่ะ จากนั้นทำการกดโอเคได้เลยค่ะ ถ้าตรงนี้ขึ้นว่าโอเค no error ก็คือว่าสมการนี้ของเราถูกต้องแล้วค่ะ จากนั้นกดไปที่ Band Merge นะคะ มาที่ Band Merge นะคะ Band Merge ให้เราทำการเลือกทั้งหมดนะคะ จากนั้นไปที่ตัวนี้นะคะ Right จากนั้นทำการเลือก Save นะคะ ว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหน จากนั้นเราทำการกดรันได้เลยค่ะ เมื่อทำการ process ออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการเปิดไปที่ subset นะคะ ทั้งสองอัน จากนั้นเลือกไปที่ band ค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกเป็น เอ็น บี อาร์ นะคะ ทั้งสองอันค่ะ เราก็จะได้ภาพออกมาทั้งสองอันแล้วใช่ไหมคะ ภาพฝั่งซ้ายเป็นภาพที่ยังไม่ได้เกิดไฟไหม้นะคะ แต่ส่วนฝั่งขวามีการเกิดไฟไหม้แล้ว เอ่อ ค่าดัชนี เอ็น ดี เอ็น ดี บี อาร์ นะคะ มีค่าสูงแสดงว่าพืชพันธุ์มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้า N เอ็น บี อาร์ เนี่ยมีค่าต่ำ แสดงว่ามีการเกิดเกิดการเผาไหม้หรือว่าเป็นพื้นที่โล่งนะคะ ค่ะ เราสามารถดูได้ว่า คือเราสามารถดูค่าได้ว่ามีค่าเท่าไหร่ กดไปที่ band กดไปที่ Pixel Info นะคะ จากนั้นเลือกไปที่ band จะเห็นได้ว่ามีค่าขึ้นมานะคะ ค่า เอ็น ดี บี อาร์ จะไม่ติดลบนะคะ ซึ่งดูจากตรงนี้นะคะ ส่วนฝั่งที่มีการเผาไหม้นะคะ ค่าจะมีค่าติดลบนะคะ อันนี้คือบริเวณภายนอก มีการเผาไหม้ พืชพันธุ์จะสะท้อนสูงเมื่อใกล้อินฟราเรดใกล้นะคะ ส่วนค่าต่ำสะท้อนถึงคลื่นสั้นนะคะ ทั้งสองภาพก็จะมีความแตกต่างกัน ก็จะประมาณนี้ค่ะ